นี่นะคะ จะทดสอบให้ดูนะ ถ้าเราเปิดไอเย็นนะคะ ปั๊มข้างล่างมันจะดูดน้ำขึ้นมาใช่ไหมปึ๊บ เสร็จแล้ว มันก็จะน้ำจะไหลลงมาตรงนี้ใช่ไหม แต่เนี่ยมันไม่ดูดน้ำเลยนะ ปั๊มมันไม่ทำงานเลย มันน่าจะเป็นท่อตันนะทุกคน แล้วเราจะแกะปั๊มตรงนั้นออกมานะ ตอนนี้เราต้องปิดเครื่องก่อน นะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะให้ดูนะคะทุกคน สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาซ่อมพัดลมไอเย็นกันนะคะ เครื่องนี้ ก็ใช้งานได้มา1ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างตรงปั๊มนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเราจะแกะตัวนี้ออกก่อนนะ แกะตรงฝาหลัง แล้วก็แผงรังผึ้งออกนะคะ นี่นะคะ นี่มันจะมีสลักข้างในนะทุกคน เนี่ย สลักตรงนี้ มันจะมีข้างบนกับข้างล่าง เดี๋ยวเราจะแกะออกมานะ ไม่รู้ว่าจะแกะได้หรือเปล่า มือหนึ่งก็ เรามีครีมนี้ทุกคน เรามีครีมนะครับ เอ้ยได้แล้วทุกคน ไม่ยากอ่ะ เฮ้ย แกะได้อ่ะครับทุกคน เห็นไหม แกะได้อ่ะ เดี๋ยวเรา จะสอดออกมานะคะทุกคน นี่เห็นไหม แกะออกได้เนี่ย ตรงเนี้ย แกะออกมาจากตรงนี้นะทุกคน เนี่ยตรงที่มันมีให้บีบอ่ะ เห็นไหม ดึงออกมา คือแบบ ไม่ยากนะ ไม่ยากนะ ผู้หญิงก็ทำได้นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยว จะตั้งกล้องก่อน คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ มาดูสรีระของเขาก่อนนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าถอดได้นะ เนี่ย สไลด์ ขึ้นไปอ่ะ แต่ทำไมสไลด์ไม่ได้วะ เดี๋ยวนะทุกคน ติ้ง นี่ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวนะ จะให้เห็นตรงนี้ คือตรงนี้มันเป็นที่กรอง เมื่อกี้ลองดึงแล้ว สไลด์ขึ้นไป เบาๆนะทุกคน สไลด์ขึ้นไปเบาๆ เห็นไหม เดี๋ยวนะ เนี่ยมันมีอะไรมาตันเต็มเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างนะ ถอดแล้วเอาไปล้าง เนี่ยมันถอดได้ อันนี้เราเปิดแฟลชนะ ถ้าไม่เปิดแฟลชทุกกลัวจะมองไม่เห็นนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวกรองของเขานะคะ แชมข้างในก็จะมีใบพัดนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขาทำงานหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะทำการแงะนะคะ เหมือน มันแงะออกได้อยู่นะ เดี๋ยวเราต้องเอา ที่วัดระดับน้ำอันนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวหาไขควงหรืออะไรที่มันมาไขน็อตตรงนี้ออกก่อนนะ นี่เขาให้แกะน็อตออกด้วยนะ เขาว่ามันเป็นที่วัดระดับน้ำอ่ะ ไออันเนี้ย เดี๋ยวนะ เราจะตั้งกล้องก่อนนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ของเรานะครับ ให้เป็นประโยชน์นะครับ ไขควงเราไม่มีนะครับ แชมระหว่างที่เรา ใช้อุปกรณ์3ตัวนี้นะทุกคน มันใช้ไม่ได้กรรไกรมีดแกะสลักครีมใช้ไม่ได้นะครับผม แล้วเราเดินไปที่ครัวเราเจอไอ้นี่ ไม้ปั่น เอ้ยไม่ใช่ มีดปั่น ผัก ผลไม้อยู่ในครัวนะ เราหยิบมานะทุกคน แล้วเรามาลองเว้ย มันได้ทุกคน เนี่ยเห็นไหม มันได้อะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการออกมาก่อนนะ เห็นไหม ไม่ต้องมีอุปกรณ์ครับผม ผู้หญิงก็ซ่อมได้นะครับ ปึ๊บ ออกมาแล้ว โป๊ะเข้าไป แกะออกมานะครับ เสร็จแล้ว จะอยู่ในสภาพนี้นะครับ นี่ ตัววัดระดับน้ำนะครับ ตัวสีขาวๆนี้นะ เดี๋ยวเราจะขันออกมาก่อน แล้วทีนี้เขาบอกว่า ตรงนี้มันแกะออกมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็เราจะมาล้างตรง พัดลมไอ้เล็กๆข้างในนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องหาวิธีแกะออกมาก่อนนะ จริง ทุกคน เราไปดูคลิปมา เราต้องขันน็อตตัวนี้ออกด้วยนะ ระหว่างที่เราแกะอันนี้ออกแล้ว เราต้องแกะอันนี้ออกด้วย เดี๋ยวอะ โอ้โห ต้องแบบระมัดระวังจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ ระวังบาดมือด้วยนะครับเพิ่มบอกตัวเองนะ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะ จะออกแล้วนะ ปึ๊บ เสร็จแล้ว โบ๊ะเข้าไป แล้วทีนี้ ยังไงครับผม แกะออกมาได้นะ ว้าว แล้วก็แกะออกมาก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปล้างนะคะผม ปึ๊บ เสร็จแล้วมันถอดออกได้นะ ปึ๊บ นี่ เฮ้ย เป็นไงล่ะครับผม แกะออกได้ เป็นไง ระหว่างนี้เราจะแกะตรงนี้ออกด้วยนะ จิ้ม เดี๋ยวเราจะแงะออกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ อาศัยดวงนะครับ ว่าจะพังหรือเปล่านะครับ เขาให้แงะทางนี้นะ กดตรงนี้เข้าไปหรือเปล่า ถ้าแกะตรงนี้ได้ก็คือแบบว่า เอ้ย บรรลุความเป็นช่างแล้วนะครับทุกคน ดูกันชัดๆนะครับว่าซ่อมเองนะครับผมไม่น่ารอดอะทุกคน โอเค ได้แล้วนะครับทุกคน เห็นไหม เฮ้ย โอ้ นึกว่าจะไม่ได้เอาออกมาซะแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวเราให้ดูอีกกล้อง นี่ที่เราแกะออกมานะ เนี่ย ตรงนี้มันจะมีใบพัด เพราะว่าที่เขาว่ามันเป็น เนี่ย เฮ้ย ออกมาได้อะครับทุกคน นี่ คว่ำออกไป เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเหล็กจูบด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เหล็ก เหล็กดูด อะไรช่างมันเถอะ เฮ้ย ดูดด้วย ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมา ล้างตรงนี้กันนะ ฮะ เดี๋ยวหักเป็นเรื่องอีก เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ออกไปล้างข้างนอกนะคะ อุปกรณ์พวกนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างข้างนอก นี่ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดกันเนาะ โอเคครับผม นี่ ค่อยนะทุกคน เดี๋ยวอะไรหักแตกหักมาอีก โอ้โห จากกลายเป็นซ่อมนี้มาพังก็ไม่ไหวนะคะผม โดยเฉพาะตัวนี้นะ ถ้าหักมานี่ ปั๊มเสียเลยนะ โอเค เราจะล้างผ่านน้ำเปล่าแค่นี้นะทุกคน แล้วทีนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปข้างในกัน ทุกคน เราเอาไอ้ฟองน้ำอ่ะ ซึ่งเป็นตัวกรองฝุ่นใช่ไหม ไปล้าง แล้วเพื่อนๆสังเกตฝุ่นนะ โอ้โห ฝุ่นที่มันติดไอ้ดำๆเนี่ย หลุดออกเต็มเลยนะ คราบอะไรก็ไม่รู้แบบสุดยอดนะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกับตัวนี้เข้าเหมือนเดิมนะ เรียบร้อย ความเราแกะออกมาขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า ถ้ายังใช้งานไม่ได้นะทุกคน ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องปั๊มไม่ทำงานแล้วแหละนะ แกะมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าใครจะซื้อนี่แบบ คือคุณต้องแบบมีความเป็นช่างจริงๆอ่ะ แกะมาล้างปีละครั้งอะไรอย่างงี้นะโอเค เราจะทำความสะอาดคร่าวๆนะ ทำความสะอาดคร่าวๆ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ ครับ เดี๋ยวเราจะประกอบอุปกรณ์ของเราเข้าไปนะคะ ไม่รู้ว่าจะประกอบเข้าไปได้ ปกติหรือเปล่านะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครับ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาประกอบในส่วนตรงนี้กันนะคะ เราเอาไอ้ตัวนี้เข้ามาแล้วนะ ปึ๊บ เสร็จแล้วใช่ไหม ปึ๊บ เราก็จะเอาตัวนี้มาประกอบกันนะคะ มีอันนี้ด้านใน อันนี้ด้านนอก โอเค แล้วก็จะเอาเข้าไปนะ ปึ๊บ ได้ไหม โอเค เรียบร้อย เราก็จะตามด้วยอันนี้นะครับ เห็นกันไหม ในส่วนนี้เราแกะออกยากมากเลยนะ เย่เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะประกอบอันนี้เข้าไปนะคะผม เดี๋ยวนะ ตอนแรกมันประกอบยังไงนะทุกคน ลืมแล้วนะเนี่ย ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ ใช่ไหม เออ ใช่ แล้วก็จะเอานี้เข้ามานะ ใช่ไหม เฮ้ย น่าจะใช่แหละ แล้วขันน็อตอันนี้เข้าไปนะคะ ในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ วาม ใส่ละน็อต นี่นะครับ เราเอาตัวนี้เข้ามาใช่ไหม นี่ ตัวนี้ อุ้ย ในกล้องไม่เห็น แล้วก็เอามาประกอบกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาขันน็อตตรงนี้ ตอนแรกรออะไรขัน นี้ เห็นไหม เห็นไหม ไม่มีอุปกรณ์ก็ทำได้นะคะทุกคน แต่ก็จะ ไม่มืออาชีพนิดนึงนะ แล้วเราก็ไม่ได้ช่าง เราก็ไม่ได้เป็นช่างด้วยนะ นี่ หมุนให้แน่นที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับผม โอเค ได้อยู่นะ แล้วทีนี้ก็ มีอุปกรณ์อันนี้ นี่ อีเหี้ย ขันถูกไหมเนี่ย เฮ้ย ขันไม่ถูกอะทุกคน เดี๋ยว เราต้องใส่ตัวนี้ก่อน แล้วค่อยขันน็อตตัวนี้นะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ อะไรกันเนี่ย ถ้ามีไขควงนี่คือจะดีเนาะ เราจะต้องเอาตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ขั้นตอนนี้ระมัดระวังนิดนึง กันหักนะครับ นี่เป็นตัวล็อกนะ และทีนี้ก็ขันน็อต รอบนี้ชัวร์นะครับ รอบนี้ชัวร์ โอเค ขันน็อตลงไปนะคะ นี่เห็นไหม ยึบโอเค นี่ก็ติดเซ็นเซอร์วัดน้ำนะครับ เรียบร้อย แล้วทีนี้เราก็จะใส่ นี่ ตัวกรองนะครับ ใส่ยังไง เดี๋ยวนะ ลืมแล้วว่าต้องใส่ยังไง จำ เดี๋ยวเรามาเทสกันใหม่นะ น่าจะใส่ฝั่งนี้แหละ เดี๋ยว เข้าอยู่ทุกคน ได้แล้วนะ เนี่ย เอาด้านเป็นตาข่ายออกมานะ เอาด้านที่เป็นฟองน้ำเข้าไป แล้วก็เสียบสไลด์ปุ๊บ มันจะได้ยินเสียงแก๊กทีนึง ได้ยินไหม เรียบร้อย เป็นอันเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเอา ปั๊มน้ำนี้นะคะ เข้าไปไว้ในตำแหน่งเดิมนะ เราจะมาดูกันนะคะว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ นี่จะเอาเข้าไปแล้วนะ วับ เดี๋ยวนะ ขั้นตอนนี้ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเราจะใส่ได้หรือเปล่า โอเค ได้แล้ว โอเค ได้อยู่ทุกคน ใส่ง่ายๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ ถังน้ำเข้าไปนะคะ นี้ แป๊บหนึ่งนะ ตั้งกล้องก่อนนะครับ โอเค เทสนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดพัดลมแล้วก็เปิดแบบคูลนะ ตอนแรกยังไม่เปิดคูลนะ น้ำยังไม่หมุนนะ เห็นไหม อันนี้เป็นคราบน้ำที่เราทดลองเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราจะเปิดแบบเย็นนะทุกคนดู ปึ๊บ เฮ้ย น้องไหลเว้ยเพื่อนๆ เห็นไหม มันไหล มันเกี่ยวกับปั๊มจริงๆด้วยทุกคน เฮ้ย ใช้ได้แล้วอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห ไหลดีมากรูนี้ สุดยอดทุกคน โอเค สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เฮ้ย ลงคลิปได้ <laughs> ซ่อมได้ก็ลงคลิปได้นะคะผม ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ